สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเวทีกับซ้อแอนกับงานที่ผ่านมา ล่าสุดของซ้อแอนนะครับจากภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมันก็เกิดเป็นหลายๆคนก็ไป ต่อว่านะครับหรือว่าคอมเมนต์ติงว่าทำไมไม่มีคนดูแลซ้อแอน แจ็คกี้ไปไหนนะครับยายโต้งไปไหน ซึ่งเหตุการณ์นี้จริงๆแล้วนะครับบอสบอยก็เลยได้ออกมาพูดอยู่นะครับบอสบอยออกมาไลฟ์กับเหตุการณ์นี้จริงๆทุกคนไม่ได้เห็นก็ไม่ได้สังเกตนะครับเพราะว่า ในช่วงวันนั้นมันมีไลฟ์นะครับมีไลฟ์กลุ่มปิดแล้วที่เนี่ย ในส่วนตัวเวลาศิลปินเดินไปเนี่ยนะครับมันจะให้คนติดตามเดินไปตลอดมันก็ดูไม่สวยไม่งามนะครับในส่วนนี้ อันนี้แอดมินเข้าใจแจ็คกี้นะครับเพราะว่าทุกทีแจ็คกี้หรือยายโต้งก็จะขึ้นไปคอย รับ เงินรางวัลนะครับจากซ้อแอนมาใส่กระเป๋าคอยดูแลตรงจุดนี้บางจังหวะแล้วก็คนที่ดึงเนี่ยเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ บอสบอยก็บอกว่าเป็นผู้หญิงซ้อแอนก็ เป็นผู้หญิงนะครับในความเป็นจริงเนี่ยการที่เดินไปแล้วเห็นเป็นผู้หญิงบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ได้ระวังตัวขนาดนั้นแล้วก็การเดินไปมุมนั้นอาจจะเดินไปหลายครั้งแล้วแล้วก็เหตุไม่เกิด ดังนั้น ไม่น่าจริงๆนะครับรู้สึกว่า ดูแล้วจะเป็นผู้หญิงนะครับทั้งสองคนนั่นแหละเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรจริงๆนะครับแหมน่าจริงๆน่าจริงๆนะครับแบบนี้ น่าเอามาประจานมากๆเลยสำหรับคนที่มีนิสัยแบบนี้นะครับ
จริงๆแล้วพี่น้องไปเบิ่งหน้าเวทีพี่น้องต้อง เราต้องสนุกด้วยกันแบบพอดีพอดีคือกับศิลปินเขาถึงไม่ถนอมแต่ก็อย่าดึงนะครับ เขาคอยจับคอยบ่ายกันเราเป็นศิลปินเนี่ย คือก็ยินดี แล้วก็ดีใจที่เห็นพี่น้องเอาของเอา มาจับไม้จับมือครับดีใจแล้วก็มีความสุขอันนี้คือเห็นพี่น้องมีความสุขเห็นพี่น้องมาหุ่มมาหอมนี่คือความภูมิใจดีใจแต่ว่า บางเทื่อก็อย่าดึง เนาะพี่น้อง มันกับบ่มีเรื่องที่จะต้องมาดึงกันเนาะบางเทื่อศิลปินเขาว่าท่านได้ระวังโต บ่ได้ตั้งหลักจังซี่อาจสิพลาดตกหรือ เจ็บหรือได้รับอันตรายจังซี่มันสิยากมันสิได้เว้ากันยาวนะครับฉะนั้นพี่น้องต้องพยายามที่จะ ม่วนแบบพอดีพอดีนะครับ ฮักกันแพงกันค่อยจับค่อยบายกัน นะครับ ต่างคนต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันบ่แม่นทางเทื่อแบบร้องเพลงอยู่เนี่ยโดยเฉพาะผมนะ ผมเนี่ยอาจสิบ่ได้ลงไปนั่งได้ตลอดเพราะเฮาต้องคำนึงถึงคนส่วนรวมที่เพิ่นเบิ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคำนึงถึงเสียงพร้อมนะฮะเฮ็ดงานทุกมื้อใส่เสียงทุกมื้อบางเทื่อการนั่งร้องเพลงเสียงมันบ่ออกผมก็ต้องยืนให้ร้องจบก่อนถึงพี่น้องได้เงินไปให้หรือสิจับมืออย่าฝ่าวเขียวนะครับผมเห็นละเรามองมาเราอยู่ข้างบนเราเห็นอยู่แล้วว่าพี่น้องมารอจับมืออยู่แต่พอถึงช่วงเวลาที่เราสามารถไปได้เฮาก็สิ ไปจับมือพี่น้องทุกทุกคนครับอันนี้รอให้พี่น้องเข้าใจแบบนี้เนาะแล้วก็พี่น้องสิมาฟังร้องฟังลำหยังกะเว้า บอกหมู่บอกพวกว่า อยากไปจับมือเพิ่นเขาต้องเฮ็ดจังซี่เด้อจังซี่นะฮะประมาณนี้วันนี้วันหยุดน้องแอนให้น้องพักผ่อนคนที่วันนี้แอนพักผ่อนครับผมนี่แหละให้หยุดอยู่บ้าน นะครับให้ได้ หยุดอยู่บ้านได้อยู่กับบ้านเนี่ยแต่ผมยังคิดฮอดบ้าน กลับบ้านสองมื้อวานนี่ได้กลับขอนแก่นโอ้ยได้นอนเทิงที่นอนมีความสุขครับ
เหตุการณ์แบบนี้นะครับก็ไม่น่าเกิดขึ้นจริงๆก็หลายรอบแล้วที่เกิดขึ้นทั้งบอสบอยทั้งซ้อแอนหรือว่าศิลปินทุกๆคนนั่นแหละคนที่ไปดูก็ควรที่จะมีสตินะครับคนที่ไปด้วยก็ควรที่จะแนะนำควรที่จะพูดกล่าวให้เข้าใจว่าอย่าไปทำพฤติกรรมแบบนี้เหมือนที่บอสบอยพูด หากว่าล่วงตกลงมาบนเวทีล่ะนะครับเกิด ได้รับบาดเจ็บนะครับอะไรจะเกิดขึ้นมันก็ต้องมีการพูดกันก็ต้องมีการแจ้งความหรือว่ามีการดำเนินคดีอะไรหลายๆอย่างหลายๆด้านนะครับก็ต้องพูดกันยาวเหมือนที่บอสบอยพูดนะครับมันก็เป็นปัญหามันเป็นสิ่งที่ไม่น่าทำด้วยความมึนเมาดังนั้นสติดึงสติคนที่ไปด้วยนะครับก็ดูแต่บางครั้งนะครับคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้แอดมินว่า ย่ามใจใช้คำว่าย่ามใจเคยทำครั้งหนึ่งเวทีนั้นเวทีนี้กับคนนั้นคนนี้ไม่เป็นไร ไปเจอศิลปินอีกคนหนึ่งก็อยากที่จะทำอยากที่จะ ลองมั่งคือเป็นความย่ามใจในใจตัวเองคึกคะนองประมาณนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งหรือว่าอีกส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นแบบสันดานใช้คำแรงๆหน่อยแล้วกันเป็นสันดานที่ มีความคิด แล้วก็มีลักษณะเป็นแบบนี้ ดังนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกต้อง ให้เกียรติศิลปินนะครับในการจับไม้จับมือให้รางวัลศิลปินเขาก็ให้เกียรตินะครับมาจับมือทักทายมาถ่ายภาพ นะครับ อันนี้ถือว่าศิลปินก็ให้เกียรติผู้ฟังให้เกียรติแฟนเพลงเหมือนกันดังนั้นต่างฝ่ายก็ต้องซึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่บอสบอยออกมาพูดแล้วก็แอดมินก็นำมาพูดคุยให้กับแฟนคลับได้ทราบได้ฟังกัน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาเกี่ยวกับประเด็นนี้ใต้คลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์มีข่าวสารอะไรต่างๆก็จะมาอัปเดตให้ได้ทราบกันนะครับ